ความรักคนที่หายไปเขาจะติดต่อมาหรือไม่ เรามาฟังคำนายความรักของชาวธาตุไฟกันครับว่าชาวธาตุไฟนะครับถ้ากำลังรอใครอยู่นะครับทั้งแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับหรือคนที่หายไปนะครับเขาจะติดต่อคุณมาไหมเรามาฟังคำนายกันครับสวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้จะพูดถึงธาตุไฟกันนะครับได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับว่าคนที่เขาหายไปเนี่ยเขาจะติดต่อคุณกลับมาไหมนะครับมันจะเป็นยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับเรามาฟังคำนายกันครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เซตแรกกันเลยครับว่าคำตอบจะออกมาแบบไหนนะครับผมสำหรับชาวธาตุไฟนะครับ เริ่มต้นที่เซตแรกครับ คนที่หายไปเขาจะติดต่อคุณมาไหมนะครับต้องบอกเลยว่าคนที่หายไปนะครับสำหรับชาวธาตุไฟเนี่ยปัจจุบันนี้เขามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วล่ะครับนะถ้าถามว่าตัวคุณยังรออยู่ไหมผมต้องบอกเลยว่ายังรอแบบใจจดใจจ่ออยู่นะครับนะเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้แต่บอกเลยว่าให้คุณปล่อยวางซะเถอะครับนะเพราะว่าปัจจุบันนี้เขามีคนของใจอยู่แล้วและตัวเขาเองเนี่ยที่เข้ามาหาคุณนะเข้ามาสานความสัมพันธ์นะครับเข้ามาคุยกับคุณเข้ามาสานความสัมพันธ์นะครับเข้ามาจีบคุณหรือว่าเข้ามาให้ความหวังคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นความหวังแบบลมๆแล้งๆนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้ามาเล่นเกมเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ตั้งแต่แรกนะครับนะผมว่าตัวคุณเองก็ใช้สัญชาตญาณเนี่ยบอกใจอยู่แล้วครับว่าตั้งแต่แรกว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วมีคนคุยอยู่แล้วหรือเขาค่อนข้างไปเรื่อยๆเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์อยู่ไม่ใช่น้อยครับผมนะอ่ะเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับนะคนที่หายไปเขาจะกลับมาไหมหรือเขาจะติดต่อคุณมาไหมผมบอกเลยว่าเขาอาจจะสานสัมพันธ์กับคุณต่อจากนี้ในระยะยาวครับแต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่เดือน1จนถึงเดือนกลางปีนี้นะครับถ้าคุณยังรอเขาอยู่ผมบอกเลยว่าการรอเนี่ยมันสูญเปล่านะครับผมว่าถ้าหลังจากกลางปีเป็นต้นไปนะครับจนถึงเดือน12เนี่ยผมว่าจะโดดเด่นมากๆกว่านะครับสำหรับการกลับมานะใครที่รอแฟนเก่าคนรักเก่าคนคุยเก่านะครับหรือคนที่ให้ความหวังคุณในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาเฉยชากับคุณมากๆเลยครับนะแต่ถ้าถามว่าทางตัวคุณเองเนี่ยยังคาดหวังและรอเขาอยู่ไหมก็ยังรออยู่นะครับแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยจะกลับมาสานต่อกันเหมือนเดิมครับแต่จะเป็นหลังจากกลางปีเป็นต้นไปนะครับนะอ่ะเซตที่3นะครับเซตสรุปเป็นยังไงบ้างคนที่หายไปเขาจะติดต่อคุณกลับมาไหมติดต่อกลับมาครับนะติดต่อกลับมานะครับแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับต้องบอกเลยนะครับสำหรับชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะครับถ้าคุณจะรื้อฟื้นอะไรเก่าๆหาความรักเก่าๆรอความหวังเก่าๆนะครับหรือว่าตั้งใจรอแบบจริงจังกับคนเก่าๆเนี่ยผมบอกเลยว่าให้หลังจากกลางปีเป็นต้นไปนะครับถ้าถามว่าในช่วงนี้จะมีโอกาสได้กลับมาหากันไหมถ้าได้ห่างกันไม่ได้คุยกันนะครับนะจะมีโอกาสได้กลับมาหากันครับแต่จะเป็นหลังจากกลางปีแต่ว่าในช่วงนี้ผมว่าให้โฟกัสเรื่องที่ตัวคุณเองมากกว่าเพราะว่าในเรื่องของการงานและสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำเนี่ยมันกำลังจะมีปัญหากับคุณนะครับหรือคุณจะจัดการปัญหาได้ไม่ค่อยดีครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวธาตุไฟครับผม